มีหาวด้วย
ท่าเต้นมัน ไอ้โล่บังหมดเลยอะโล่อะ
อ่ะเก็บละ
เออ ท่าเต้น
มนุษย์เห็ด
ท่าเต้นสุดคูลของสถาบัน
เกรดแดนเลยนะ
เกตแดน มันได้แค่นั้นแหละไอ้ท่าเต้นอะมันมีแค่นั้นอะแค่เนี้ย แล้วก็ จบ
จิบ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 
จิบจิบจิบ
สงสัยที่นี่ต้องทำงานอย่างเดียวครับ
ทำงานอย่างเดียวจนไม่มีเวลาคิดค้นท่าเต้น
เอ้ยเรามีวัวด้วยเหรอว้าย
ว้าย น้องนายแบบว่านั่ง <laughs> นั่งหน้านิ่ง
แค่ accessory ที่เขาใส่นี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะใส่ใน vision ที่แบบดัดแปลงกับ
มัน
หน้ากากไอเนี่ย
มีโต๊ะ costume ด้วยนะถ้าเกิดว่าอยากจะแบบว่าใส่ costume อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
จริงแต่ว่ามันต้อง
ทำไงอ่ะ
ไป craft อันนั้นอ่ะไอ้มันต้องรอกลางคืนนะแล้วก็ไปเอาหิ่งห้อยอ่ะ
เอาหิ่งห้อยไปแลกกับไอ้ blacksmith เหรอ
มันต้องมี ใช่ใช่ใช่ จะรอกลางคืนก่อนก็ได้นะเราต้องเอาหิ่งห้อยไม่ต้องแลกหรอกเอาหิ่งห้อยนี่แหละ
ผมจะเป็น CEO เกตให้ได้เลย
ใช่ใช่แล้ว ลืมไปว่าต้องทำซุปแล้วเนี่ย <laughs> sleeping มีเตียงใครเตียงมาเลยคนละเตียงเลย
อืม ผมจะเป็น CEO เกตได้ให้ได้เลย
เยี่ยมมาก
ด้วยการนอนหลับนี่แหละ
<laughs>
ล่าฝันมาล่าฝัน
มารับหา
ล่าฝันจริงๆมี figure ด้วยเหรอเพิ่งเห็น
เฮ้ยแล้วก็ไอ้ security อ่ะมันหายไปไหนไม่รู้ไอ้ตัว security อ่ะอยู่กล่องไหนก็ไม่รู้อ่ะเราเอามาแล้วนะ หรือใครเก็บเอาไว้ไหนวางไว้ไหนก็ไม่รู้แล้วอะ วางไว้ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ
figure เอ้ยเอ้ยเรากดได้ด้วยกดยังไงอะ
ใช่กดแล้ว กดแล้วมันก็สั่นหัว
กดปุ่มไหนกดปุ่มไหนอะ
อะไรก็กด E ไงที่มันนะ
อ๋ออีไอตัวนี้ไม่ได้เหรอ
ไอ้ตรงนี้ไม่ได้
มีตัวอื่นอีกไหมนอกจาก Security แล้วก็ไอพวกนี้
มี ปิดนะมันแสบตามันเยอะแล้วไฟอ่ะ
อ๋อเอาปิดปิด
ผมกลับมาแล้ว
น้องนายโชว์ท่าเต้นเร็วเกตแดน
เดี๋ยวนี้เกตแดนเกตแดน
ยังไงวะ
เฮ้ย
เกตแดน
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องมายืนข้างกูนะ
แข่งกันเต้น
น้องมายืนข้างกูนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ สาม สองหนึ่งเต้น
มันมีท่าเดียว เกตแดนมีท่าเดียว
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโบกมือโบกมือพร้อมกันนะโบกมือพร้อมกันโบกมือพร้อมกันนะสาม
โอเคครับ
สามสองหนึ่งโบก โล่มันบังหมดเลยอะเดี๋ยวเก็บก่อน โล่บังหน้า ทำไมทำไมสาม อ่ะ
อ้าว
อ่ะถอดถอดถอด สาม สองหนึ่ง ปลูกพร้อมกันนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวติดอีกรอบติดอีกรอบเรามาเป็นบอยแบนด์
บอยแบนด์
สาม สอง น้องยังไม่เสร็จสามสองหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่พร้อมกันด้วยนี่เก่งมาก
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเดี๋ยว skill up
อ้าว
ได้แล้ว skill up skill อะไร up
ฮะมีด้วยเห
แต่
รอ
skill up เลยเหรอ
เออ
ยังไงอ่ะ เฮ้ยทำไมผมไม่มี skill อะไรเอ้าเลยโอ้โห มันได้ท่าไหนอ่ะนั่นหนึ่ง
skill อะไรวะ
skill การเต้นเหรอแบบเข้าสังคมเก่งขึ้น
skill ที่มัน skill ที่มันไอเบ่งกล้ามอะ
ยากจัง
เบ่งกล้าม
สตริง
เต้นแล้วได้ท่าสเต็ง
แต่เดี๋ยวไทยท่า
นี่ไงมันอาจจะเป็นความจริงแล้วมันอาจจะเป็นแบบคุณได้ปลดล็อกการเข้าสังคมได้เก่งขึ้นไง
ใช่ใช่ใช่
แบบเราแบบ skill อันหนึ่งเรายังเป็นแบบอยู่ในขั้น introvert อยู่ เนี่ย
ตอนนี้ก็กลายเป็นแบบอภิมหา introvert
ทำไมไม่หาเพื่อน
อืม เออเออ อ้าวสัตว์เลี้ยงหายสัตว์เลี้ยงหายไป
ฮะ
เฮ้ย
แล้ว
ยูกาน้องหายไปแล้ว
อ้าวยูกะ
เอ้ยมีชื่อเหรอ
ยูกะ ยูกะ
ไป ไปจับมาใหม่ไปจับยุกะมาใหม่
ทำไม
หายไปแล้ว แถวนี้แบบว่า
โอ้โหของผม
แถวนี้มันแบบ
เออ
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
มีใครจับยูกะหนูไปกิน
เดี๋ยวก่อน
เอาเรียงใหม่ไหมเรียงมันใหม่ใหม่
อืม
ฮะเดี๋ยวมันซ้อนกันหนีได้เหรอ
ยังไง เล็กชิป
ทีวีลอยได้เฮ้ย
อ๋อ
ทีวีที่ ทีวีที่อีเกียเก็บไว้แล้วเนาะ
เก็บไว้หมดแล้วทีวีที่เคียแบบเอาครบเอามาครบคอลเลกชันเลยอะทั้งแบบในเมืองไซเลนฮิล
แต่มันมีอีกที่หนึ่งนะจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนมันมีอีกอันหนึ่ง เหมือนผ่านมานี่แหละ
ตอนนี้เลมมายุกับยากับยูกะหายไปแล้วอะ
ไปจับยูกะใหม่ เอาไปจับใหม่
เดี๋ยวตั้งให้เหมือนแผงขายทีวีเลย
สแน็คชิปอยู่ไหน
นาโชเหรอมีในกล่องมะ
ใช่
ถ้าโชว์ในกล่องอาหารนี่แหละ
อย่างเงี้ย ยุ ตั้งชื่อไอดีคราวนี้
เก้าอี้ผู้บริหารมาแล้ว
คราวนี้ตั้งชื่ออะไรดี
เฮ้ยถอยหลังไม่ได้ แล้ว
โอ
นาโนเมะ
เพลงมัน้เปิดพร้อมกันนะ
ย
Here at the GATE Cascade
ทำอะไรอ่ะ
Whether you're helping a
อ๋อ
or helping deliver
ไม่ตายผมไม่ตาย
you must be
ดูทีวีแล้ว
Knowing
วิธีจดจำความรู้ภายในครั้งเดียว
You'll need up to the minute
โอ้โหเสียงมันมาถึงระยะนี้อะไม่น่าไม่น่าไอเล
เสียงมันดังมาก
นี้ เรียกส่วนใหญ่ชอบมาทางนี้ตลอดเลย
นี่เอาตู้เกมไปด้วยสิ เสียงนี่ดังเลย
เสียงนี่ดังเลย
ไปด้วย
ตู้เกมนี่มันไปหามาเพิ่มได้ไหมมันเกิดใหม่ปะ
ได้
หรือว่าไม่
มัน respawn
จริงดิ
ใช่
That exceeds our current
เอา
เดี๋ยวไปหามาเพิ่ม
While Salutis subjects, dangerous or otherwise,
นายดูหินอันนี้นึกว่าหินนี้เป็นแกะสลักเป็นโลโก้ GATE
เออใช่มันแกะสลักเป็นโลโก้ GATE จริง
Armed with this knowledge, you
อันนี้แบบว่าเรามาหาความรู้กันตรงนี้เถอะ
extraordinary research without fear.
ๆเหมือนแบบพามาทัศนศึกษา
The unknown is only frightening
อืมอืมอืมบอกตามตรงว่าเสียงโคตรดัง
Science requires a source of energy.
อู้อันนี้คือรถไฟ
เสียงดังอะเสียงอย่างดัง
ดังเกิน ต้องไปหาทีวีมาเพิ่ม ต้องให้ดังกว่านี้อีก ดังเกินไปไม่ได้
เดี๋ยว
ต้องดัง
ทีวีไม่ได้ spawn ได้ที่อีเกียนะ
มาก
อีเกียมันรีได้
ได้แล้ว